เจาะใจฮีโร่
คนนี้ค่ะเป็นคนพาพี่ไปหาว่าแกอยู่ตรงไหน แล้วก็เป็นคนพาตัวแกมาหาพี่ คือพี่มาก็คือพี่ก็เห็นแล้วแหละว่าใช่แก
ครับครับให้พี่เนี่ยแบบพูดความรู้สึกข้อดีหน่อยที่แบบการทำแบบเนี้ยครับให้คนอื่นได้เห็น
ก็รู้สึกดีนะคะ คือแบบพอพี่เอาคลิปที่ว่าคุณเสืออัดลงใช่ไหมคะ
ครับ
ให้น้าแกดูว่าเจอน้าแกในคลิปคุณเสือที่คุณเสือทำขึ้นมาที่คุณเสือไปช่วยเหลือคนโน้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
น้าแกยกมือท่วมหัวเลยนะแกบอกว่าดีใจมากสาธุสาธุถ้าเกิดพี่ไม่ได้ดูคลิปเนี้ย
อ๋อ สาธุ
พี่ก็จะยังไม่นึกถึงแกยังไม่คิดถึงแกว่ายังมีแกอยู่อะไรอย่างเงี้ยเอาตรงนะก็ยังจะไม่คิดตามหาแกอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อ๋อ
เราไม่รู้ว่าแกไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมก็คือไม่ได้เจอกัน20 กว่าปีแล้ว
ใช่ใช่ค่ะใช่
ตั้งแต่แสดงว่าตั้งแต่ยังวัยรุ่นเลยครับ
ตั้งแต่พี่15 16อ่ะ
โอ้ยังเด็กเลยยังเด็กเลย
ใช่ค่ะแกก็เก็บของเก่าขายไปเรื่อยนั่นแหละเราถึงหาแกไม่เจอขอบคุณคุณเสือมากๆนะพี่ไม่ได้ดูคลิปคุณเสือหรือว่าได้ดูรายการที่คุณเสือทำขึ้นมาพี่ก็จะไม่เจอเขาวันนี้
ครับผมขอบคุณครับ
อีกหนึ่งบุคคลที่เป็นกระแสทางโลกโซเชียลมีเดียที่ได้อุทิศตนผลักดันเด็กๆในวัยเรียนที่ขาดโอกาสทางการศึกษา หรือเด็กๆที่มีความขยัน อีกทั้งได้เข้ามาสานฝันให้กับผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ไม่ว่าจะเป็นคนเร่ร่อน คนเก็บของเก่า คนขอทาน หรือคนปั่นจักรยานสามล้อ และอีกมากมาย ผ่านการช่วยเหลือตามกำลัง ถ่ายทอดออกมาในรูปแบบคอนเทนต์ในรายการเสือชอบช่วย เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวความน่าสนใจของรายการเสือชอบช่วย และอะไรจุดประกายให้ชายคนนี้ผลักดันและส่งเสริมกลุ่มคนเหล่านี้เป็นพิเศษ ตอนนี้เราอยู่ในสายกับคุณเสือ พงษ์เจริญ สุขอยู่ เจ้าของช่อง YouTube พี่เสือมาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขออนุญาตเรียกพี่เสือนะครับ
ได้ครับผม
จุดประกายของการทำคอนเทนต์เสือชอบช่วยคืออะไรครับ และมีที่มาอย่างไรครับ
คือโดยปกติแล้วผมช่วยอย่างนี้อยู่แล้วครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเลยครับ แต่ว่าจุดที่ทำให้ผมได้ถ่ายจริงๆเนี่ยคือมีน้องแบบว่าให้ลองถ่ายครับผม คลิปแรกครับที่เป็นคุณยายครับขายพวงกุญแจครับเป็นคลิปแรกที่ได้ทำจริงจังครับ คือผมเจอกับคุณยายหลายครั้งครับ แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิป คลิปแรกที่ปล่อยออกไปตอนนั้นเนี่ยมีน้องที่ไปด้วยบอกว่าทำไมผมไม่ลองถ่ายตั้งเป็นรายการดู ผมก็เลยลองทำครับ พอลงไปเนี่ยผมก็เลยไปอ่านคอมเมนต์ ผมรู้สึกว่าคอมเมนต์มันดีมากครับตั้งแต่เด็กเลยก็คือมีตั้งแต่คนดูที่เป็นรุ่นเด็กอะครับเขาบอกว่าโตขึ้นเขาอยากทำเหมือนผม ผมเลยคิดว่าเฮ้ยเราทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ดีได้ครับ ตั้งแต่เยาวชนรุ่นเด็กเลยที่เขาดูเราเป็นตัวอย่างแล้วเขาจะเอาไปทำตาม ผมก็เลยโอเคงั้นผมก็จะถ่ายทอดออกมา ให้มันได้อารมณ์จริงๆครับ เหมือนเราเข้าไปเจอกับคนที่ลำบากจริงๆครับ
ทุกๆคลิปเนี่ยมักจะเน้นย้ำเป็นพิเศษเลยเรื่องการสนับสนุนเด็กๆที่มีความขยันเรื่องนี้เนี่ยมีที่มาอย่างไรบ้างครับเรามีไอเดียหรือว่าจุดประกายอย่างไรครับ
ครับ ครับ คือครอบครัวผมลำบากครับไม่ได้มีตังอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยอยากช่วยเหลือเด็กๆที่แบบเป็นเด็กดีขยัน อย่างเช่นแบบเขาขายของเนี่ยผมอยากจะโปรโมทให้เขาแบบมีรายได้ที่มากขึ้น มีคนรู้จักเขามากขึ้นแล้วไปอุดหนุนเขามากขึ้น ให้เขาแบบรู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่เขาทำว่าเฮ้ยถ้าเขาเป็นเด็กดีเขาเป็นเด็กขยันช่วยพ่อแม่เนี่ยเขาก็ยังมีสิ่งที่ดีเข้ามาครับให้เขามีกำลังใจสู้ต่อครับ
ซึ่งมันก็จะโยงไป ถึงคลิปการสานฝันเด็กวัย 16 ปี ให้มีโอกาสได้เรียนจนจบปริญญาตรีเนี่ยฮะมีการดำเนินการช่วยเหลือน้องอย่างไรบ้างครับ
ครอบครัวน้องก็คือผู้ปกครองเสียครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้ ผมก็คือเห็นว่าเด็กคนนี้ผมเห็นบ่อย เขาขายของขายตามสี่แยก มีโอกาสได้ลองเข้าไปช่วย ทีนี้คลิปมันน่าจะเป็นคนแชร์เยอะ มีมูลนิธิเห็นแล้วก็ติดต่อเข้ามาครับ มูลนิธิพุทธรักษาครับ
ก็ตอนนี้น้องได้รับการช่วยเหลือแล้วนะครับ ก็คาดว่าจะได้เรียนจบถึงปริญญาตรีเลยทีเดียว
ใช่ครับ จะเรียนมากกว่านั้นก็ได้ด้วยครับ
ก็คือต่อยอดได้ด้วยใช่ไหมครับ
คือให้เรียนให้สูงที่สุดได้เลยครับ
เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากครับพี่เสือครับ ผมสนใจคลิปคลิปหนึ่งมากครับ กลุ่มคนพิการครับ เป็นอีกกลุ่มคนที่พี่เสือเนี่ยให้การสนับสนุนมากเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ดูแลแล้วก็สานฝันกลุ่มคนพิการยังไงบ้างครับ
พี่เขาชื่อพี่คิมนะครับผม พี่คิมอายุประมาณ 31 ปีครับ เขาพิการตั้งแต่กำเนิดเลยครับ ทั้งขาและก็แขนครับผม ใช่ครับ แล้วทีนี้พี่เขามีความสามารถโดยการใช้มือพิการของเขาเนี่ยครับ ที่แบบไม่ค่อยมีแรงครับ วาดภาพครับผม ภาพวิวทิวทัศน์หรือว่าภาพคนหรืออะไรคือให้มันเกิดความสวยงามได้โดยที่แบบว่าบางคนที่เป็นยังปกติยังทำได้ไม่สวยเท่า แล้วเขาก็เอาความสามารถตรงนั้นเนี่ยครับผมโพสต์ในโซเชียลหรือว่าใน Facebook อะไรเงี้ยครับ เพื่อหารายได้ให้ตัวเอง ปัจจุบันเนี่ยพี่เขาอยู่กับคุณลุงอย่างเงี้ยครับ คุณลุงจะคอยดูแลอีกทางหนึ่ง แต่ว่าพี่เขาบอกผมว่าไม่อยากให้ใครลำบากเลย เขาก็เลยหาเงินด้วยตัวเองครับผม รถไฟฟ้าเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 25,000 หรือว่าประมาณ 30,000 อะไรแบบเนี้ย ในส่วนที่ผมเปิดรับบริจาคเนี่ยมันได้อยู่ประมาณ 20,000 ที่ผมไปเช็คกับบัญชีพี่เขาเนี่ยมันมีเหตุบังเอิญคือมีน้องท่านหนึ่งครับผมได้เห็นคลิปวิดีโอนี้พอดีครับ แล้วน้องเขาทำโปรเจกต์เกี่ยวกับรถเข็นไฟฟ้าพอดีครับผม เขาก็เลยโทรมาหาผมแล้วก็เสนอว่าผมขอบริจาคให้พี่คิม ซึ่งผมดีใจมากแล้วผมก็เลยบอกพี่เขาว่ามีน้องมาบริจาครถเข็นให้แล้ว แล้วก็เงินที่ได้รับบริจาคเนี่ยให้พี่เขาเก็บไว้เป็นทุนเพื่อซื้ออุปกรณ์ในการวาดภาพของพี่เขาเนี่ยต่อไปครับผม
ในเคสอื่นๆในคลิปอื่นๆนะครับผมได้มีการช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
มีคนเก็บของเก่า คนเร่ร่อนที่ไม่มีบ้าน แล้วก็ปั่นสำล้ออะไรเงี้ยครับผม แล้วผมทำผมรู้สึกมีความสุขอะครับ คือแบบเหมือนเราได้เซอร์ไพรส์ใครสักคนแล้วการเซอร์ไพรส์นั้นมันสำเร็จนะครับ มีความสุขแล้วก็ผมก็รู้สึกสนุกกับมันนะครับ
มันต่างกันไหมฮะกับการเซอร์ไพรส์แฟน
ผมว่าต่างครับ เพราะว่าอย่างเขาเนี่ยเวลาผมถามเนี่ยคนที่ผมเข้าไปช่วยนะครับ เขามีความเศร้าครับผม เหน็ดเหนื่อยหรือว่ากำลังท้อแท้ครับ แต่พอเราได้เซอร์ไพรส์สิ่งของอะไรที่เขาแบบไม่ค่อยมีโอกาสที่จะได้เห็นหรือว่าได้รับอะไรอย่างเงี้ยครับ สีหน้าของลุงลุงป้าป้าเขาเนี่ยแบบออกมาเลยครับผม มีความสุขหรือว่าดีใจอะไรประมาณนี้ครับผม ซึ่ง reaction ตรงนั้นแหละครับที่ทำให้ผมแบบรู้สึกมีความสุขแล้วก็สนุกกับการที่แบบจะทำแบบนี้ครับผม
สะเทือนใจมากครับมันจะไปโยงถึงคลิปคลิปหนึ่งครับที่ได้ไปสานฝันให้คนไร้บ้านได้เจอกับครอบครัวที่ห่างกันมาถึง 20 ปีครับพี่เสือคลิปนี้เป็นไวรัลมากและผมอยากทราบ detail เลยครับว่าพี่เสือเนี่ยไปช่วยเหลือเขาได้ยังไงทราบข่าวได้ยังไงและได้มีการช่วยเหลือยังไงบ้างสุดท้ายแล้วผลสำเร็จออกมาเป็นยังไงบ้าง
เริ่มต้นจากคลิปช่วงวันวาเลนไทน์ครับผม ผมทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการให้คนไร้บ้าน คนเร่ร่อนได้รับคล้ายๆวันวาเลนไทน์ครับผม ซึ่งผมก็ได้เอาพวกเงิน ข้าวอะไรพวกนี้ครับผมแล้วก็ดอกกุหลาบครับผมได้ปล่อยคลิปนี้ออกไปครับทางโซเชียลสักประมาณ2วันครับผมมีทางญาติเขาติดต่อเข้ามาผมก็ตกใจมากคิดว่าแบบจะไม่เจอกันแล้วไม่เห็นคุณลุงเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากให้ผมเนี่ยช่วยหาผมน่าจะตามหาประมาณ17วันครับได้ตามหาแล้วก็พี่เขาเองญาติเนี่ยก็คือตามหาเหมือนกันครับผมสุดท้ายก็ได้เจอประมาณเกือบ20วันได้ครับผมก็เลยดีใจมีความสุขด้วยครับ
ความรู้สึกตอนนั้นคือเรามีแอบน้ำตาซึมเล็กๆไหมครับ
รู้สึกดีใจมากกว่าครับคือไม่คิดว่ามันจะมีแบบปาฏิหาริย์อย่างนี้ครับ <laughs> ไม่เคยคิดมาก่อนเลยครับยังตกใจครับแบบตกใจมากเลยตอนที่พี่เขาบอกแล้วเนี่ยไม่เจอกันมา20ปีแล้วเพิ่งได้เห็นมีชีวิตอยู่ยังอยู่แถวนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยผมสั่นมากตอนนั้นมันมีจริงเหรอเนี่ยที่ปาฏิหาริย์แบบนี้อะไรประมาณนี้ครับผมยิ่งมีกำลังใจแล้วก็แบบแรงบันดาลใจจะทำแบบนี้ไปครับมันรู้สึกเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากครับพี่
ผมมองในความรู้สึกของญาติๆเองนะฮะที่เขามองว่าญาติคนนี้ไม่อยู่แล้ว แต่วันหนึ่งได้กลับมาเจอ ซึ่งพี่เสือเนี่ยเป็นสื่อกลางสำคัญที่ผมมองว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยเราใช้ให้เกิดประโยชน์มันก็เกิดประโยชน์ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ให้ฝากนิดนึงครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมบริจาคให้กับทุกๆการช่วยเหลือเลย ผ่านทางรายการเสือชอบช่วยจะต้องทำยังไงบ้างครับพี่เสือครับ
ส่วนตัวผมตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดรับบริจาคให้ร่วมอะครับผมช่วยด้วยแบบเงินส่วนตัวแล้วก็ผมยังไม่กล้าแบบเปิดรับบริจาคอะไรประมาณนี้เพราะว่าผมไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่ององค์กรหรืออะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ก็ยินดีมากครับผมแล้วก็สนับสนุนนะครับให้พี่เสือนะครับได้ทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับสุดท้ายครับผมอยากจะใช้ช่องทางรายการเจาะใจฮีโร่ตรงนี้นะครับในการให้พี่เสือครับบอกข่าวดีกับน้องๆเด็กๆครับที่มีความขยันมีความตั้งใจจริงแต่ขาดโอกาสทางการศึกษาและการเงินถ้าอยากจะขอความช่วยเหลือหรือติดต่อมาพูดคุยกับทางพี่เสือจะต้องติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ใช่ครับ ครับ เพจ Facebook ครับผมพี่เสือมาแล้วเลยครับสามารถ inbox ข้อความเข้ามาได้เลยครับผมถ้าเป็นเด็กที่ขยันค้าขายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าเรื่องทุนการศึกษาส่งเข้ามาได้ที่ทางเพจพี่เสือมาแล้วครับผมทางผมจะพิจารณาครับผม
ครับ ทางรายการเจาะใจฮีโร่นะครับก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับหนึ่งในฮีโร่นะครับของประเทศไทยของเราที่ได้ช่วยเหลือน้องๆนะครับแล้วก็ผู้ยากไร้ในตลอดเวลาที่ผ่านมาและในอนาคตต่อไปก็ดีครับผมคุณอย่างสูงครับสำหรับพี่เสือพงษ์เจริญสุขอยู่เจ้าของช่อง YouTube พี่เสือมาแล้วสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เจาะใจฮีโร่